เย็นนี้เราก็จะไปทำแกงป่า กันครับผม แกงป่าหมู เอาแบบง่ายๆครับผม ก็มีถั่วฝักยาว มีหมูเนื้อแดง มีมะเขือกระชาย พริกไทยสด แล้วก็ใบกะเพรา มะเขือ พวง พริก พริกชี้ฟ้าครับผม อ่าเอาเมนูง่ายๆครับผมวันนี้สำหรับเย็นนี้
อ้าวเชฟ
อืม
อะไรเชฟ
ไปกับข้าว พ่อครัวตัวยง
อืม ครัวของกู
แกงป่าหมู แกงหมูป่าจัดไปครับผม
มันมันป่าหมูหรือหมูป่า
หมูป่า ป่าหมู
แน่นอน
อืม อ้าว มาด้วยกันเหรอ
เออได้ข้าวมากินแล้ว
เอานึกว่าหนี นึกว่าหนีไปเที่ยวคนเดียววะเนี่ย
หนีไม่รอด
หนีไม่รอด
เออ
อืม ตอนนี้เราก็รอน้ำเดือดก่อนครับผม แกงป่า หมู ไม่ใช่แกงหมูป่านะครับ ให้มันเดือดก่อน อุปกรณ์เตรียมไว้ครบหมดแล้วครับ หมู ซอยพริกซอยพริกไทยสด ถั่ว กะเพรากระชายพริกแกง มะเขือ มะเขือต้องแช่น้ำเกลือนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะดำ รอน้ำเดือดแป๊บหนึ่งครับผม กับข้าวแบบบ้านๆครับ ไม่ต้องมีอะไรมากมาย กินง่ายๆครับผม เตาแก๊สลูกหนึ่งโอเคแล้ว จัดไป น้ำจะเดือดแล้วครับผม แกงลงเลย ของเก่าครับ ของเก่า ของเหลือ ใส่หมดเลยครับ แกง แกงป่าต้องเผ็ดร้อนครับผม อร่อยแน่นอน ใส่เข้าไปก่อนเลยครับพริกแกง พริกแกง พริกแกง ปิดไว้ก่อนครับอืมรอให้มันเดือดครับผม ใจเย็นๆนั่งรอครับผมทำกับข้าวอย่าใจร้อนครับผมมัน เหมือนเป็นศิลปะ นี่มะเขือ ล้างออกมานี่ ต้องแช่น้ำเกลือครับผม ไม่งั้นมันจะดำต้อง อ่าน้ำเปล่าใส่น้ำเกลือก่อน ถ้าเราไม่ใส่น้ำเกลือเราใส่น้ำเปล่าเลยมันจะดำครับเวลาเราแกงขึ้นมาปุ๊บมันมันจะออกม่วงๆดำๆส่วนผักก็จะมี กะเพราครับผม ถั่วฝักยาวกระชาย อันนี้หมูครับผมหมูหมูแล้วก็พริกชี้ฟ้าซอย พริกไทยสด แกงป่าหมูนะครับไม่ใช่แกงหมูป่า รอแป๊บนึงครับกำลังเริ่มเดือดแล้วครับผม สับให้มันแตกครับผมแกง เริ่มแตกแล้วครับพริกแกง อืม ปิดหน่อยรอมันเดือดดีกว่า ไม่งั้นใส่หมูลงไปเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นคาว มันจะมีกลิ่นครับผม รอให้น้ำเดือด สนิทก่อน ก็แกงป่าก็ไม่มีอะไรมากมายครับก็จะมีแค่ น้ำปลาวันนี้ ผงนัว เพื่อนของน้ำปลาเกลือครับผมญาติของน้ำปลา ใส่น้ำปลาอย่างเดียวมันจะไม่ดีครับ <laughs> มัน รสชาติยังไงไม่รู้ <coughs> ตอนนี้รอเดือดเปิดแจ้งแว่งอ่าเดือดแล้วครับ <coughs> ตอนนี้เริ่มเดือดแล้วนะครับ เอาหมูลงก่อนครับผม ทำง่ายๆครับผมแกงป่า เผื่อใครอยากลองทำกิน ไม่ยากครับ <coughs> จัดไป อืม กลิ่นมันเริ่มขึ้นเลยอ่ะ แค่แค่พริกไทยอย่างเดียวไอ้แค่น้ำพริกแกงเดียวมันขึ้นแล้วอ่ะ เราก็ค่อยๆทยอยไล่ใส่ครับ หมูเริ่มสุกสุกแล้วครับผมน้ำเดือด ตามไปเลยครับ เม็ดพริกไทยเม็ดพริกไทยสด พริกลงไปเลย ให้หมดให้เหลือ ตามไปพริก อืม โอเคพริกลงแล้วก็ กะเพรายังไม่ต้องใส่นะครับ ตามด้วยกระชายกระชายคุณชาย ไปเลย กลิ่นมันออกครับผมกระชายกระชายซอยใส่มันลงไปเลย กระชายเพิ่มความหอมของ ของน้ำแกงครับผม รอสักครู่ ตอนนี้ก็เริ่มเดือดแล้วครับเริ่มสุกแล้วครับ ตามด้วยมะเขือครับผมลงไปเลยครับผม ถั่วใส่ที่หลังนะครับไม่ต้องรีบใส่ เดี๋ยวมันสุกแล้วมันเหี่ยวไม่อร่อย มะเขือที่จะสุกช้าหน่อยใส่ได้เลย น้ำดำปีเลย เริ่มเดือดแล้วครับเริ่มเดือดแล้วครับ เกลือใส่หน่อย เกลือไอโอดีนครับผมไม่ต้องใส่เยอะนะครับ ใส่ประมาณครึ่งช้อน เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเปลืองน้ำปลาครับ ให้มันมีสารไอโอดีนหน่อย ตามด้วยผงนัวครับผม ผงนัว ใส่ใส่เข้าไปก่อนหนึ่งช้อน สองช้อนพอครับสองช้อน ลองชิมก่อนดูครับว่ารสชาติออกไงให้แต่งน้ำปลาอีกทีหนึ่ง อืม แกงออกบ้านๆทีนี้ก็ตามด้วยน้ำปลาครับผม ต้องใส่เยอะเอาพอประมาณ ใส่เยอะไม่ได้ครับเปลือง ตอนนี้ก็จะสุกแล้วครับ ตามด้วยถั่วฝักยาวครับผม ถั่วฝักยาวลงไป
ไอ้เมนูแรกนี่เนาะมัน
ไปเลย หอม
แบบ ซีอ่ะ มากเลยตลาด
อืม หอม
ชีลาวผักชีฝรั่ง
อีเพิ่มน้ำปลาหน่อยครับ แกงป่ามันต้องเผ็ดร้อนแล้วก็ออกเค็มๆนิดนึงครับผมอย่าเค็มมาก รสชาติมันจะกลมกล่อม นี่ครับแกงป่าครับผมง่ายๆครับผม เป็นไงน่ากินไหมครับ นี่ครับ น้ำเดือดแล้วครับผม เดี๋ยวรีบทำก่อนเลย นี่ของงานครับกะเพรา ใส่ลงไปเลย หมดแล้วครับ จะมาดูกันใกล้ๆครับผม นี่ครับสีสันจะเป็นประมาณนี้ครับผมแกงป่า มะเขือ มะเขือมันก็ข้างในมันจะไม่ดำครับเพราะว่าเราแช่น้ำเกลือไว้แล้ว ถั่ว พริกไทย พริกไทยยังสดเขียวอือเลยครับ เดี๋ยวชิมดูครับชิมดูชิมดูชิมดูรสชาติอีกทีนึงครับผม นี่น้ำแกงครับผม อือหือ อืม ยำเลย ไม่ต้องมีอะไรเยอะครับแกงป่า ผงชูรสน้ำปลา เกลือหน่อยครับผม เอาแบบง่ายๆครับผม